นิทานพื้นบ้านเรื่องพญาไก่ป่า การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วพระโพธิสัตว์เกิดเป็นพญาไก่ป่า มีไก่เป็นบริวารหลายร้อยตัว อาศัยอยู่ในป่าแห่งหนึ่งมีนางแมวตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในที่ไม่ไกลจากที่อยู่ของไก่ป่านั้น มันเที่ยวใช้อุบายล่อลวงจับไก่ป่ากินเป็นอาหารเกือบหมด พญาไก่ป่าทราบว่าบริวารถูกนางแมวจับกินไปเกือบหมดก็ไม่ไปใกล้ที่อยู่ของมัน หลายวันต่อมาเมื่อไม่เห็นไก่ตัวใดไปใกล้ที่อยู่ของตน นางแมวจึงต้องดั้นด้นมาหาไก่เสียเอง มันเดินย่องเข้าไปใต้โคนไม้ที่พญาไก่ป่าจับอยู่ พร้อมกับพูดขึ้นว่าพ่อไก่น้อยสีแดงผู้มีขนสวยงาม เจ้าลงมาจากกิ่งไม้เถิด เราจะยอมเป็นภรรยาท่าน พญาไก่ป่ารู้ทันเล่ห์เหลี่ยมของมันจึงตอบไปว่า นางแมวเอ๋ย เจ้าเป็นสัตว์สี่เท้าที่สวยงาม ส่วนเราเป็นสัตว์สองเท้าแมวกับไก่อยู่ร่วมกันไม่ได้ดอก เชิญท่านไปหาผู้อื่นเป็นสามีเถิด นางแมวไม่ลดละความพยายามยังพูดออดอ้อนว่า พ่อไก่น้อยฉันจะเป็นภรรยาผู้สวยงามร้องเสียงไพเราะเพื่อเจ้าเจ้าจะรู้ว่าฉันเป็นภรรยาสาวพรหมจรรย์ที่สวยงาม ร้องเสียงไพเราะเพื่อเจ้า เจ้าจะรู้ว่าฉันเป็นภรรยาสาวพรหมจรรย์ที่สวยงามและมีความสุขที่สุด พญาไก่ป่าจึงพูดขู่นางแมวไปว่า นางแมวเอ๋ย เจ้ากินซากศพดื่มเลือดกินไก่บริวารของเราแล้วจงไปเสียเถอะ นางแมวเมื่อรู้ว่าพญาไก่ไม่หลงกล ก็รีบวิ่งหนีกลับไปอย่างผู้ผิดหวังและไม่กลับไปหากินที่นั่นอีกเลย พระพุทธองค์เมื่อตรัสอดีตนิทานจบ ได้ตรัสพระคาถาว่า ผู้ใดรู้ไม่เท่าทันเหตุที่เกิดขึ้นโดยฉับพลัน ผู้นั้นจะตกอยู่ในอำนาจของศัตรูและจะเดือดร้อนภายหลัง ส่วนผู้ใดรู้เท่าทันเหตุที่เกิดขึ้นโดยฉับพลัน ผู้นั้นจะพ้นจากการเบียดเบียนของศัตรู เหมือนไก่พ้นจากนางแมวฉะนั้น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้มีปัญญา รู้เท่าทันเหตุการณ์ย่อมสามารถรู้รักษาตัวรอดได้